ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Kluger V6 คันนี้เป็นปี 2003 ครับ เครื่อง V6 3000cc เกียร์ออโต้ ติดแก๊สหัวฉีด LPG มานะครับ มีซันรูฟ เบาะไฟฟ้า เบาะหนังแท้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่พิจิตรครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ